ครับหลังจากไปออกทริปกันมาสภาพรถก็ เลอะ ทั้งฝุ่นทั้งอะไรก็วันนี้เรา กลับมาถึงก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วล่ะ ก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ล้างรถ แบบ ไปจ้างเขาล้างดีกว่าให้ร้านล้างรถเขาล้างอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าร้านล้างรถที่เขาล้างมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะเนี่ย ล้างทั้งบิ๊กไบค์ทั้งรถบ้านรถอะไรเนี่ย จะราคาเท่าไหร่แล้วก็จะสะอาดกว่าเราล้างเองขนาดไหน ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราอยู่แถวแถวทางจะไปวุฒากาศทางที่เราเคยพาไป เปลี่ยนตัวกรอบป้ายทะเบียนที่เพิ่งผ่านมาครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ
โดยร้านล้างรถวันนี้ที่เราจะพาเจ้ากุนเชียงของเราไปล้างนั่นก็คือร้านที่มีชื่อว่าศรีมงคล ล้างรถครับ ร้านนี้เนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเรามากครับ จะอยู่ห่างจากบ้านเราประมาณสัก15กิโลครับ เราจะใช้เส้นทาง จากถนนราชพฤกษ์ครับ มุ่งหน้าไปทางถนนราชพฤกษ์ที่จะไปออกทาง สะพานตากสินครับแต่ว่าเราจะมุ่งหน้าก่อนที่จะถึงสะพานตากสินเนี่ยจะมีทางซ้ายที่จะเบี่ยงลงที่จะไปทางถนนพุทธากาศครับร้านเขาจะอยู่ตรงแยก ระหว่างตรงถนนพุทธากาศที่จะมุ่งหน้าทางซ้ายเนี่ยจะไปทางสวน ตลาดภูทางขวาเนี่ยจะมุ่งหน้าที่จะไปทางดาวคะนองครับ ก็ระยะทางไม่ไกลมากครับ และร้านนี้เนี่ยเขาจะเป็นร้านที่รับล้างเฉพาะรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับโดยร้านก็จะรับล้างทั้งรถบิ๊กไบค์รถเล็กรถใหญ่ มอเตอร์ไซค์ตั้งแต่รถพวกกลุ่มฮาร์เลย์รถเล็กรถใหญ่รับล้างหมดนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันว่าร้านที่เราจะไปล้างเนี่ยจะลักษณะเป็นยังไงแล้ววันนี้เราจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการล้างรถเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ไปเจอกันที่ร้านครับ สำหรับเพื่อนๆที่รักรถ และไม่อยากจะล้างรถด้วยตัวเอง ก็แนะนำมาร้านล้างรถให้เขาล้างก็ได้นะครับโดยเพื่อนๆสามารถปักหมุดตาม GPS มาได้เลยครับโดยปักหมุดมาที่ชื่อร้านล้างและดูแลมอเตอร์ไซค์ศรีมงคลครับ ก็ถ้าตาม ภาพที่ผมวิ่งมาเนี่ยก็จะเห็นว่าผมวิ่งมาจากถนนราชพฤกษ์ก็มุ่งหน้าไปตามถนนราชพฤกษ์ที่จะมุ่งหน้าไปทางสะพานตากสินครับ พอมาถึงตรงนี้ครับสังเกตดีๆก็ให้เราชิดทางด้านซ้ายไว้นะครับจะเป็นทางที่ไปทางถนนเทิดไทยครับทางซ้ายจะไปทางตลาดพลูถนนวุฒากาศทางขวาเนี่ยจะไปทาง ถนนวุฒากาศที่มุ่งหน้าไปทางถนนเอกชัยได้ครับ ทางลงสังเกตดีๆนะครับร้านจะอยู่ตรง หัวมุมของถนนตรงนี้เลยอยู่ตรงบริเวณแยกเลยครับก็ให้เราชิดซ้ายถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เราก็สามารถที่จะกลับรถตรงแยกตรงนี้แล้วก็เข้าร้านได้เลยครับ
เนี่ยครับร้านอาจจะต้อง ไปกลับรถตรงนี้นิดนึง มามอเตอร์ไซค์ก็ กลับรถตรงนี้นิดนึง แล้วก็นี่ครับเลี้ยว ขึ้นไปล้างได้เลย ล้างรถครับพี่ อ่ะโอเคครับ อ๋อได้
ของพี่ทำอะไรบ้างดี
ก็
ของผมมีล้างรถล้างโซ่
มีอะไรบ้างครับพี่
มีล้างรถมีล้างโซ่มีเคลือบสีทั้งหมด290 บาท
อ๋อ
ทุกอย่าง
ถ้าสมมติไม่ต้องล้างโซ่นี่คิดยังไงพี่
ล้างรถธรรมดาเลย 140 บาท
ล้างธรรมดาโอเคเอาแค่นั้นก็พอครับ
แต่ล้างโซ่แนะนำ ว่าพวกนี้เวลาผมจะล้างแล้วมันจะสะอาดแล้วมันก็จะเคลือบให้ใหม่มันจะแบบมีการเคลือบโซ่ดูแลโซ่ยืดอายุการใช้งานเพิ่มอีกแค่50
อ๋อ
บาท
อ๋อ
ก็จะเป็น 190 บาท
งั้น เป็น190 อ๋อ้
ถาเคลือบสีเพิ่ม100แค่นั้นเองมีอยู่แค่นี้
โอเคโอเคถ้างั้นก็
เคลือบไหม ถ้าเคลือบสีก็เพิ่มอีก100เป็น290ถ้าไม่เคลือบก็เป็น190
เกือบไปเลยเนาะเออไหนๆก็อ่ะทำไม่ได้ทำไม่เคยทำเลย
พวกชิ้นดำอะไรผมจะทำให้มันสวยทำให้มันใหม่จะรับประกันว่ารถสวยเลยครับ
ได้อ่ะโอเค ได้เลยครับพี่โอเค
เราเชิญนั่งด้านในครับ
อ๋อ
อ่ะครับพามาให้ดูตำแหน่งของร้านที่ตั้งของร้านอีกทีนะครับก็สังเกตว่า ที่เรามาก็คือจากตรงข้างหน้านี่ครับมาจากถนนราชพฤกษ์มุ่งตรงมาเราก็เบี่ยงซ้ายออกมาร้านจะอยู่ตรงแยกพอดีก็ให้เรา ชิดขวาแล้วก็ กลับรถแล้วก็เข้า ตัวร้านได้ตรงนี้เลยครับ ทีนี้เราจะมาดูขั้นตอนล้างรถของทางร้านกันครับมาถึงเขาก็ขึ้นสแตนนะครับยกล้อของเราลอยแล้วก็เริ่มจากการขัดโซ่ก่อนเลยนะครับ เขามีสแตนสำหรับยกรถได้ทุกรูปแบบนะครับ รถที่มาล้างก็มีหลากหลายประเภทนะครับทั้งรถเล็กรถใหญ่สามารถเข้ามาล้างกันได้หมดครับ เขามีใช้แปรง detailing ในการที่จะเข้าไปขัดทุกซอกทุกมุมของรถยิ่งรถของเราเนี่ยซอกเล็กซอกน้อยมันค่อนข้างเยอะด้วยครับ กล่องท้ายของเราก็มีการล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ และมีการฉีดน้ำยาสลายคราบก่อนที่จะเริ่มลงมือล้างกันนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าเราล้างเองเนี่ย มันก็ค่อนข้างหลากหลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างมาก คือสำหรับผมเนี่ยการล้างรถเนี่ย เราก็ล้างเองได้แหละครับเพียงแต่ว่าการที่จะเข้าไปล้างในจุดต่างๆเนี่ยเราอาจจะทำได้ไม่เหมือนกับร้านที่เราไปล้างนะครับ เขามีสแตนสำหรับยกล้อหน้าด้วยนะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องฉีดแรงดันน้ำ ฉีดทุกซอกทุกมุมนะครับซึ่งถ้าเราล้างเองที่บ้านถ้าเราไม่มีเครื่องเนี่ย ก็อาจจะไม่สามารถ ขจัดคราบสกปรกที่มันฝังแน่นอยู่ตามซอกทุกซอกทุกมุมได้นะครับ เนี่ยนะครับ ซอกเล็กซอกน้อยตรงจุดต่างๆที่ใต้บังโคลนที่ล้างยากๆเนี่ย เขาก็ มีสแตนนะครับ ก็ล้างได้ค่อนข้างละเอียดทีเดียวครับ เขายังมีแปรงหลากหลายขนาดที่สามารถเข้าไปขัด ทุกซอกทุกมุมเล็กๆของรถเราได้ด้วยครับ และนี่คือค่าใช้จ่ายของรถแต่ละประเภทนะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่ก็ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ มีทั้งล้างโซ่ด้วยนะครับ ถอดสเตอร์หน้า ล้างยางมะตอย ล้างกล่องข้าง ฮาร์เลย์ก็รับล้างนะครับ แล้วก็รถทัวริงก็เข้ามาล้างได้นะครับ และมีบริการเคลือบแก้วบวกเพิ่มอีก100 บาทนะครับ เมื่อล้างทำความสะอาดเสร็จก็มาถึงขั้นตอนการเช็ดทำความสะอาดครับ จะเห็นได้ว่า รถเราเนี่ยมีพนักงานเขาลุมกันถึง3คนเลยครับ และสังเกตนะครับเขาจะมีเครื่องไดโวเครื่อง ฉีดลมเป่าทำความสะอาดตามซอกที่น้ำมันขังอยู่ครับ เมื่อเช็ดทำความสะอาดเสร็จก็มาถึงขั้นตอนที่ผมได้ให้เขาทำด้วยก็คือการ ขัดเคลือบนะครับ แล้วก็จะมีการทำความสะอาดพวกชิ้นพลาสติกชิ้นดำๆที่รถเรามีค่อนข้างเยอะ ก็พอทำออกมาแล้วเหมือนชิ้นพลาสติกที่สีมันค่อนข้างหมองก็กลับมาสดใสกลับมาใหม่ขึ้นเลยนะครับ สำหรับคลิปพาเจ้ากุนเชียงมาล้างรถหลังจากไปออกทริปกันมาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราช่อง allMixedUp Room ด้วยครับสวัสดีครับ